สวัสดีครับพบกับผมน้องฟิลลิ่งกับช่วง Food Fit on Tour วันนี้อากาศมันร้อนมากเลยครับ เราก็เลยต้องมาเดินที่ห้าง เพื่อให้ความเย็นสบายแก่เราครับ วันนี้ ผม ก็อยู่ที่ร้านพอสต้าพอนโตครับ ส่วนด้านในจะเป็นยังไงนั้น อาหารจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยครับ ไปเลย เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม บรรยากาศในร้านนี่ดีจริงๆนะครับ แต่ก่อนอื่นผมก็อยู่กับเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับพี่น้ำแล้วก็พี่แองจี้ครับ พี่แองจี้ ก็เป็นตัวแทนของเจ้าของร้านครับ เป็นหลานเจ้าของร้านใช่ไหมครับพี่น้ำสองคนแนะนำตัวกันเลยครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภวิตีสิริอุยานนท์ชื่อเล่นชื่อน้องแองจี้ค่ะ
สวัสดีครับชื่อยูริกะอินทรงครับชื่อเล่นชื่อน้ำ
แล้วคอนเซปต์ร้านนี้แตกต่างจากร้านอื่นๆยังไงครับ
ก็จะเป็นร้านอิตาเลียนครับเป็น บรรยากาศสบายๆครับนั่งทานชิลๆครับ อาหารทานง่าย
พี่แองจี้ครับ วันนี้ พี่แองจี้เตรียมเมนูอะไรมาฝากผมและก็เพื่อนๆบ้างครับ
ลาซานญ่าหมูค่ะ แล้วก็พิซซ่าคาโบนาร่าและ
ไส้กรอกอิตาเลียน
ไส้กรอกอิตาเลียน
พิซซ่าเจ้านี้ไม่เหมือนพิซซ่าเจ้าอื่นยังไงครับ
ก็จะเป็นแป้งบางกว่าที่อื่นมากครับแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านครับถ้าได้ทานก็จะรู้อะครับ
ตอนนี้ ก็ได้เวลาชิมกันแล้วครับ พี่น้ำครับ
ครับ
พี่น้ำอยากให้ทานอะไรก่อนครับ
ก็จะเป็นอิตาเลียนชีสซอสครับ นี่ครับจะเป็นชีสอย่างเดียวเลยครับชีสล้วนๆเลยครับ
นี่
ลองชิมครับ
ชีสของทางร้านนี่เป็นยังไงอะครับ
มันจะเป็นมอสซาเรลล่าที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลี
งั้นผมขอลองชิมก่อนเลยนะครับ
ครับผม
ระวังร้อนนะครับคุณผู้ชม อร่อยครับ
เมนูต่อไปเป็นลาซานญ่าหมูค่ะ
ลาซานญ่ามันเป็นยังไงเหรอครับ
มันก็จะเป็นแผ่นชั้นๆครับแผ่นลาซานญ่าเป็นแผ่นพาสต้าครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นซอสหมูปรุงพิเศษครับสูตรทางร้าน
แล้วสีขาวๆเนี่ยคืออะไรอ่ะ
จะเป็น béchamel sauce ครับ
อืม ระวังร้อนนะครับคุณผู้ชม
ร้อนไหมครับ
ที่นี่ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม มีเค็มนิดนึงครับ
ครับผม
แต่ก็อร่อยครับ
ครับ
แล้วเมนูต่อไปล่ะครับ
จะเป็นพิซซ่าครับ
อืม
ตอนนี้จะเป็น half นะครับฝั่งขวาจะเป็น พิซซ่าไส้กรอกอิตาเลียนครับแล้วก็คาโบนาร่าเอาอะไรดีครับ
อืม อะไรก่อนก็ได้ครับ
ผมให้คาโบนาร่าก่อนแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ มันเหมือนสปาเกตตี้คาโบนาร่าเลยครับ
ไม่เหมือนเลยทีเดียวครับอันนี้จะเอาซอสคาโบนาร่ามาปรุงพิเศษอีกครับ
อืม
แล้วก็โรยชีสอบครับ
พี่น้ำครับ
ครับ
แล้วถ้าอย่างเพื่อนๆผมไม่ชอบชีส มีเมนูอะไรที่ไม่ใส่ชีสบ้างไหมครับ
มีครับก็จะเป็น ผัดแห้งๆครับจะเป็นผัดน้ำมันมะกอกครับ
อืม
มีหลายอย่างครับมีผัดเพสโต้มีผัดซอสมะเขือเทศครับแล้วตอนนี้เราจะมีข้าวแกงกะหรี่มาใหม่ครับ
อืม
ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ
เป็นยังไงเหรอครับ
ก็จะเป็นซอสของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีแครอทครับมีมันฝรั่งครับ เอามาผสมกับเครื่องแกงของญี่ปุ่นครับแล้วก็มาราดกับไก่ทอดหมูทอดครับ
โอ้พี่น้ำพูดนี่น้ำลายจะไหลแล้วครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าครับ
เอาไส้กรอก
ครับผม
หมดไหมครับ เดี๋ยวผมตักให้ โทษนะครับ ซอสไส้กรอกครับ
อืม นี่มีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็จะมีเห็ดแชมปิญองครับมีไส้กรอกอิตาเลียนแล้วก็เป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็ชีสครับ
เห็ดอะไรนะคะ
แชมปิญองครับ
แชมปิญองมาจากประเทศอะไรเหรอครับ
น่าจะประเทศมันมาจากหลายประเทศครับมีจีนก็มีครับญี่ปุ่นก็มีครับ
อืมงั้นผมขอทานเลยนะครับ
ได้ครับ
พี่แองจี้ทานไหมครับ
อันนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวๆอะครับ
ครับผม
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
ชอบหน้าไหนมากกว่ากันครับ
ชอบทั้งสองหน้าครับ
<laughs> ครับผม
ผู้ชมทานด้วยกันนะครับ น้ำครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆผมอยากจะมาชิมอาหารแบบผมมั่ง
ครับ
ต้องมาได้ยังไงครับ
ก็จะมาที่เมเจอร์รัชโยธินครับ อยู่ชั้น1ครับ อยู่ระหว่างร้านฮาจิบังกับสีฟ้าครับ เดินเข้าซอยมาจะเจอร้านพาสต้าพอนโต้ครับ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ล่ะครับ
ก็จะ 02 ครับ 511 5809 ครับ
สำหรับวันนี้ ผม น้องฟิลลิ่งก็ต้องขอขอบคุณ พี่ น้ำและก็พี่แองจี้มากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ
และทางร้าน พาสโตพอนโตมากเลยครับ
พาสต้าพอนโต้ครับ
โอ้ยวันนี้อิ่มมากเลยครับ กินจนท้องป่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมน้องฟิลลิ่งและรายการ Food Fit Fun กับช่วง Food Fit on Tour ก็ต้องขอลาไปก่อนสำหรับคราวหน้า ผมน้องฟิลลิ่งจะพาไปชิมอาหารที่ไหน อย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ